สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับผมเป็น CD Transport นะครับของ Meridian นะครับเป็นรุ่น Compact Disc นะฮะ Major 200 นะครับผมนี่นะตอนนี้ลองเป็นแผ่นแท้ทุกแผ่นนะครับ อ่านปกตินะครับ นี่ครับมีรีโมทเขาด้วยนะครับ Meridian สวยมาก เท่มากๆครับ สวยหรูหรานะครับ แล้วก็ digital in ใช้เป็น Receiver on Gear นะครับผมเป็น Coax กับ Optical นะครับผมนี่นะฮะที่ใช้ลองนะฮะ นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ย แล้วก็ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านทุกวันศุกร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นลองกับลำโพง ACG ครับ Music Go ครับผม เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะรีโมทใหญ่มากนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต next เพลง นะฮะเนี่ยนะกด next ได้นะครับแล้วก็กด play นี่นะครับ เนี่ยนะ จะ play จะ back ก็ได้แล้วแต่เรานะฮะเดี๋ยวเพลงสองอีกรอบหนึ่ง เนี่ยนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะรีโมทใหญ่มากนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเป็นเดี๋ยว optical นะ optical จะอยู่ช่อง CD นะครับผมตั้งค่าไว้ที่ช่อง CD นะ นี่นะ อันนี้ optical เมื่อกี้นี้ลอง coax นะฮะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ optical กับ coax นะฮะ สภาพสวยเลยครับด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นลองเป็น2คลิปนะครับ เดี๋ยวลองคลิปต่อไปนะครับ